ก็สำหรับช่วงนี้นะครับ เกษตรกรชาวไร่อ้อยหลายๆท่านนะครับ ก็เริ่มที่จะทำการปลูกข้ามแล้งกันแล้วนะครับ ก็เวลาที่เราทำการกบท่อนพันธุ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้เครื่องปลูกหรือใช้คนปลูกนะครับ แนะนำระยะในการกบนะครับ ควรจะอยู่ที่ 10-15 เซนติเมตรนะครับ จะเป็นระยะที่ดีที่สุดครับ และจะทำให้เราสามารถไว้ตอได้นานด้วยครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูสภาพดิน เพราะสภาพดินแต่ละแปลง การยึดตัวการเกาะตัวของดินนั้นไม่เหมือนกันครับ โดยระยะของการกบฝังท่อนพันธุ์โดยทั่วไปกับดินทั่วๆไปนะครับ จะอยู่ที่ 10-15 เซนครับ แต่ถ้าเป็นในกรณีของดินทรายนะครับทรายล้วนนะครับ ถ้าทรายล้วนนี่แนะนำให้ฝังลึกหน่อยครับ ควรจะต้องมีอย่างน้อย 15-20 เซนติเมตรครับ ก็จะทำให้ตอนั้นอยู่ได้นานกว่าครับ รวมถึงการยึดเกาะการเจริญเติบโตของอ้อยนั้น ก็จะไปได้ดีด้วยครับ ก็ถ้าเป็นดินเหนียว เหนียวจัด หรือว่าดินที่มีลักษณะมีน้ำขังอุ้มน้ำได้ดีนะครับ แนะนำให้ไม่ต้องกบฝังลึกมากครับ ให้อยู่ที่ประมาณ 8-12 เซนแค่นั้นพอครับ เพราะจะเป็นระยะที่เหมาะกับดินประเภทที่มีน้ำขัง หรือว่าดินเหนียวครับ อ้อยก็จะทำการยึดปล้องได้ไวเช่นกันครับ โดยถ้าเราทำการกบฝังท่อนพันธุ์ให้เหมาะสมกับดินแต่ละประเภทนะครับ ก็จะทำให้อ้อยนั้นเจริญเติบโตได้ดี รวมถึงตอนั้นอยู่ได้นานด้วยครับ ดินกับอ้อยสามารถไปด้วยกันได้ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ โอเคครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆ ให้ทีมงานวีระอ้อยสวยด้วยนะคะ